สตังค์วันนี้ ผมขอโทษผู้ติดตามคนหนึ่งด้วยครับ แต่วันนี้ผมขอ ขอถ่ายคลิปลงเกม Free Fire หน่อยนะครับ ผู้ติดตาม ผมขอถ่ายคลิปลง Free Fire หน่อยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire กันนะครับ นี่เลย นี่ครับ อันนี้เป็นของใหม่เหรอ อ๋อ ice wall ของเก่า นะขอไปดู ice wall หน่อย กิจกรรมอะไรเอ่ย ท่านผู้ชมคงรู้ คงมีหลายคนแล้วนะนั่นไง ผมไม่ใช่สายเติมนะครับ ผมต้องขอโทษด้วยท่านผู้ชม ต้องขอโทษด้วยครับ อันนี้พูดจริงนะผมขอโทษครับ นะขอถอดหัวแสบนี้หน่อย นี่ นี่ก็ดีอะ ขอโทษด้วยครับเมื่อกี้ผมขอโทษด้วย ที่เผลอพูดคำหยาบนะครับ ขอโทษด้วยครับผมไม่มีข้าวค่ะขอโทษด้วยครับ นี่ อีกแปดวันจะมีชุดใหม่เข้ามานะครับ ไหนเราขอไป เดี๋ยวผมพาไปเล่นแรง Free Fire นะ เดี๋ยวเรารอเข้าเลยครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าเกมเสร็จนะครับที่นี้เน็ตผม ping เน็ตผม ping ครับ งั้นขอโทษด้วยเฮ้ยใครมันมาแย่งผม ผม ที่ ที่มาเข้าเสร็จนะ ท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่นเกมอะไร อะไรเนี่ย คอมเมนต์มานะครับ ผมบางวันผมอาจจะเล่น Free Fire บางวันผมอาจจะเล่น Roblox นะครับ อืม งั้น มันมีเกมหนึ่งแต่ผมยังไม่เอาลงดีกว่า นะเดี๋ยวรอทำภารกิจให้เสร็จก่อนแล้วผมค่อยเอาลง เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเล่นเกม อืม เอ็กซ์ ดี ที่น้องคนหนึ่งขอ มาเหมือนเดิมนะ นะต้องขอโทษด้วยน้องเขาอะครับ ที่ผมเล่นไม่ได้ครับ พอดีผม ขี้เกียจหน่อยครับเจอคนครับเจอคน กี่ตี้กี่ตี้ มีตี้เหรอไม่มีตี้ด้วยว่า ตอนนี้เราได้ ขอดูแผนที่แบบ ตอนนี้เราต้องหาบ้านที่ดี ที่สุดที่ทำได้ฮะ บ้านที่ไม่มีคนเลย ท่านผู้ชมอยากให้ผมแต่งตัวเป็นอะไรในเกม Free Fire โชคดีกู จองกวางมา มันยิงจากไหนวะ ตอนนี้ผม พอมีปืนนะครับ ท่านผู้ชมอยากหาว่าผมสายเติม ว่าอยู่ใช้ปืนอะไร ขอ ยู เอ็ม พี มา ผมได้ปืน ขอโทษก่อน ขอโทษก่อน ได้รับบาดเจ็บ โอ้ผมตายขอโทษ โอ้พอดีเน็ตผมมันปิงจริงๆท่านผู้ชม มันปิง ปิงมากว่าไม่ได้ปิงธรรมดา ยังไม่ได้จ่ายค่าเน็ตเลยช่วงนี้ ฮะ ฮะ ต้องขอโทษด้วย อืม อืม เดี๋ยวผมมาเล่นตัวผู้หญิงดีกว่า อืมมีการทุบไปเปล่า อืม
Can I trust you on this? Is this what Another lap complete? Connection is?
ผมแต่ตัวใหม่นะ อืมหมัด ตั้ง
We all deserve the truth.
อืม อืม นี่ของฟรีหมดเลยนะไม่มีเติม แต่แล้วผมก็ได้ฟรีเหมือนกัน ที่มีเคยแจก ที่เคยมีการแจกสัตว์เลี้ยง จี เอ็ม ที่แจกสัตว์เลี้ยงนะครับ ผมเลยแลกไอตัวมังกรมา แล้วถ้าถามมันมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งผมเก็บเหรียญได้ แลกสกินกับ เจ้าไอสัตว์เลี้ยงตัวนี้ได้ ได้นะครับ โอ้ผมมีสัตว์เลี้ยงหลายตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผม มาให้ดูนะ เดี๋ยวพาเข้าเกมเพื่อให้คลิปไม่ยาวเกินไป ตอนนี้เราก็เข้าเกมแล้ว ท่านผู้ชมรู้ไหมครับผมไม่ค่อยรู้ว่าที่ไหนไม่ค่อยเดือดนะครับ ช่วยบอกกันหน่อยนะครับที่คนมันไม่ค่อย คนน้อยๆอ่ะมีไหมครับท่านผู้ชม ช่วยบอกกันหน่อยนะเนี่ยนะผมไม่รู้จริง ผมว่าผมจะโดดตรงนั้นนะ ผม มีคำถามด้วยนะ ถ้าท่านผู้ชมแลกสัตว์เลี้ยงได้ตัวหนึ่ง ท่านผู้ชมจะแลกสัตว์เลี้ยงตัวอะไรครับ อย่าลืมไปตอบใน ใต้คลิปนี้นะครับ ผม ว่าผม คิดว่า ท่านผู้ชมต้องมีคนตอบได้ก่อนนะ ได้สักคนหนึ่งนะครับ ยู เอ็ม พี มาบอกหน่อย ทิ้งไป ปะปะปะตัวนี้มา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตาม ให้กับคลิปผมด้วยนะ นะครับ แล้วนะ อ่ะ เอ้ามีคนตายเหรอ มีคนตายมากดไลค์ มีคนตายมากดไลค์ ให้ผม เออ แปลกจัง อยู่ๆผมก็เจอคนตาย อืมเห็นเลย ตายตอนไหนล่ะ ท่านผู้ชมรู้ไหมเขาตายไง เองครับ เขาตายได้ไง ตายเมื่อไหร่ผมยังไม่รู้สะดุ้งเหมือนเลยมันครับเมื่อไหร่กัน เออ แปลกจัง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แล้วก็กดติดตามช่องผมกันด้วยครับ ขอโทษด้วยที่ผมไม่ได้ลงคลิปเมื่อ ห้านานนะครับขอโทษด้วยครับพอดีผมไปหาหมออ่ะ อย่างนั้นขอโทษด้วยครับกดไลค์ด้วยครับถ้าเป็นกำลังใจให้กับผม